ไม่แน่ใจว่าจะน่ากลัวไหม
อืม อา
แต่ผม ตอนที่ผมอ่านแล้วผมว่า ใช้ได้อยู่นะ
<chuckles>
สามีภรรยาคู่หนึ่ง
อา
เขาแต่งงานกันมานานแล้วมีลูก2
อืม
คน
อืม
คือวันนั้นเนี่ยเขากับตั้งใจว่าจะออกไปแบบไปดินเนอร์ กัน2 คนผัวเมีย
อืม
จะไปเดทกันนั่นแหละ
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเรียกพี่เลี้ยง
อืม
ที่คุ้นเคยกันที่แบบว่ามาคอยดูแลลูกให้ประจำเนี่ย
อืม
มาช่วยดูเด็กๆให้ระหว่างที่พวกเขาออกไปเดทไปดินเนอร์กัน พี่เลี้ยงก็มาให้ซึ่งเป็นคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะไว้ใจกันได้พี่เลี้ยงก็มาเฝ้าให้ คู่ผัวเมียเขาก็ออกไปดินเนอร์กันแต่ลูกเนี่ยหลับไปแล้วนะคือพูดง่ายๆคือผัวเมียเขาแบบพาลูกเข้านอนเสร็จแล้วแล้วค่อยให้พี่เลี้ยงแบบไม่ต้องทำอะไรคือแค่คอยดูแลให้มันสงบสงบ
อา อืม อืม
อะไรแค่นั้นไป ทีนี้ระหว่าง กลางดึกนั้นพี่เลี้ยงก็เบื่อเบื่อ
อืม
ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากเปิดทีวีดู แต่ทีวีเนี่ยดันอยู่ในห้องของสามีภรรยา เขาก็เลยแบบตัดสินใจว่าโทรไป ถามขออนุญาตนั่นแหละแบบ
อ๋อ โอเคดี
ขอเข้าไปดูทีวีในห้องได้ไหม
อา
สามีภรรยาโอ้ยไม่มีปัญหาเข้าไปได้เลยเข้าไปดูได้เลย
อืม
เขาเดินเข้าไปดูแล้วทีนี้ก็บอก ขอบคุณมากที่ให้เข้ามาดูทีวีได้แต่ว่า
อืม
ขออะไรอีกสักอย่างได้ไหม ไม่รู้ว่าจะอนุญาตหรือเปล่าบอก
อืม
อะไรล่ะ คือ รูปปั้นรูปเทวดา
อืม
ที่อยู่ นอกหน้าต่าง
อืม
คือเขาขอเอาผ้าเอาอะไรไปคลุมไว้ได้ไหม
อืม
เขารู้สึก
กลัวว่างั้นเถอะอา
มันน่ากลัว
อา
มันแบบมันหลอนน่ะ
อืม
สามีภรรยาสามี
อยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่นอกบ้าน
อา
นอกหน้าต่างนอกบ้าน
อา
ทางสามีภรรยาเงียบไป
อืม
ครู่หนึ่งเราก็พูดกลับมาว่า คุณรีบพาเด็กๆออกจากบ้าน
อืม อืม
ไปกับคุณ เดี๋ยวนี้เลยผมจะโทรเรียกตำรวจ
อืม
บ้านเราไม่มีรูปปั้นอะไรทั้งนั้น
อืม
สักพัก
อืม
ตำรวจก็มาถึงที่บ้านก็พบ ร่างของ เด็กๆ2 คน แล้วก็พี่เลี้ยง เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
อืม
ไม่พบรูปปั้นใดๆทั้งสิ้นในบ้านและนอกบ้าน
อืม
จบ
คนอีกแล้ว
สไตล์ฝรั่งไหม
เออ
คนหรือเปล่าก็ไม่รู้รูปปั้นรูปเทวดามันเป็นไงวะมีปีกอะไรอย่างนั้นป่ะ
อา มัน วันคืนวันนั้นเป็นคืนวันฮาโลวีนอะไรงี้เปล่าแต่งคอสเพลย์มา
ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องมันมาแค่นี้ <laughs> ตัดจบอีกแล้วครับ
เออ
แต่ถ้าคิดแบบคุณก็ได้นะ
เออ
คือก็คน ก็เป็นไปได้ว่าก็คงเป็นคนอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ไม่รู้ฮะคือสไตล์ เรื่องสั้นฝรั่งมั่งมาเงี้ย
อืมๆๆเจ๋งนะเออดีนะดีนะ
ตัดจบกันดื้อๆ แล้วก็ไปคิดเอาเองว่าใครอะไร
เออ เออ
เพราะมัน ในต้นฉบับเขาเขียนมาเลยว่ามันคือรูปปั้นแองเจิลอ่ะ
อืม
รูปปั้นเทวดาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วคือแบบ นึกออกไหม รูปปั้นเนี่ย
อืม
มึงเอาผ้าไปคลุมอ่ะ
อุ๊ย
กูก็หลอนก็เดิมอีก <laughs> ทำไมมึงไม่ปิดม่านวะ
ไม่รู้ <laughs> คุณอย่าจับผิดกับเรื่องผี
อ๋อ ไม่แต่มันทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้วมันหลอนแล้ว
<laughs> มันหลอนแล้วนะพอจบ <laughs> อย่าไปเอาอะไร
<laughs> ผม เออ เออ เออ
จริงจังกับเรื่องพวกนี้สิวะ